สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตามทุกคนนะครับ พบกับช่อง suwit manasthaisong นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ DIY พาวเวอร์แบงค์ ไว้ใช้งานเองนะครับ Power Bank นั้นก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนเรานะครับ สำหรับเดินทางไปไหนมาไหนครับ เอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ไอทีต่างๆของเรานะครับ สามารถทำเองได้นะครับ เป็นเคส power bank นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราสามารถใส่ถ่านถ่านชาร์จนะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ได้หกก้อนนะครับ ความจุสูงสุดสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับ คือ สองหมื่น มิลลิแอมแปร์นะครับ ราคา ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ สั่งซื้อใน Shopee นะครับ เดี๋ยวก็ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ไปสั่งซื้อได้นะครับ แล้วก็ที่เราต้องมีนะครับ ก็คือถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ความจุ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมแปร์นะครับ มิลลิแอมชั่วโมงนะ ทั้งหมด หก ก้อน ความจุทั้งหมดก็จะได้ เจ็ดพันสองร้อย มิลลิแอมนะครับ ซึ่งบอร์ดตัวนี้สามารถรับได้ถึง สองหมื่น เราก็สามารถซื้อถ่าน ความจุ สามพัน มิลลิแอมนะครับ มาใส่ได้ หนึ่ง สอง สาม หก ก็ได้ หมื่นแปดพัน นะครับ สามพัน ไม่เกิน สามพันสี่ร้อย นะครับ ก็สามารถใส่ได้ ถ้าต้องการความจุมากกว่านี้ก็ สามารถซื้อถ่านมาใส่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสถ่านของเราก่อนนะครับ ถ่านนี้ผมสั่งซื้อมาในราคาก้อนละ สิบห้า บาท ก้อนละ สิบห้า บาท หก ก้อนนะครับ ทั้งหมด เก้าสิบ บาทนะครับ หก ก้อน ผมใช้มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนี้วัดให้ดูนะครับ ซึ่งผมไอ้ตัวนี้ก็สั่งซื้อมาในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ วัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์ ดี ซี แล้วก็ต้องปรับไปที่ ตรงนี้นะครับ ถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็ปรับไปที่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ สอง โวลต์นี่คือมันไม่พอนะครับ ปรับไปที่ ยี่สิบ โวลต์ นี่คือจะมีสัญลักษณ์บอกว่านี่เป็นคือขั้วขั้วบวก แล้วก็จะขั้วบวกก็เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนขั้วลบก็คือจะ เรียบเสมอกันแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเทสแรงดันของถ่านก่อนนะครับว่าตรงตามสเปคที่เราสั่งซื้อมาหรือเปล่านะครับ เป็นถ่านใหม่จะต้องได้ สามจุดเจ็ด โวลต์เป็นอย่างต่ำนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นเยอะก็แสดงว่าถ่านของเราเสียนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ นะครับ สาม จุดแปด สามจุดแปด โวลต์นะครับ ก้อนต่อไปนะครับ สามจุดแปดห้า ครับ สามจุดแปดเจ็ด ประมาณ สามจุดแปด นะครับ สามจุดแปดแปด นะครับ ตอนนี้ สามจุดแปดสอง ก็ประมาณ สามจุดแปด นะครับ สเปคมันบอกว่า สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ถ่าน แต่ก็ก็ประมาณนี้นะ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด สามจุดแปดเจ็ด นะครับ ถือว่า ได้นะครับ โวลต์ นี่เราก็มาประกอบเลยนะครับ เคส ก็จะบอกไว้นะครับว่านี่คือขั้วบวก ส่วนฝั่งนี้คือขั้วลบนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ฝั่งนี้คือขั้วบวกนะครับ ข้อดีของเคสแบบนี้ก็คือถ้า ถ้าถ่านของเรา เสื่อมสภาพ หรือว่า เราก็สามารถ แกะออกแล้วก็เปลี่ยนเฉพาะถ่านได้นะครับ ถ้าต้องการความจุมากกว่านี้ก็ ซื้อถ่านที่มีความจุมากกว่านี้นะครับ มาใส่ ปิดฝานี้ครับ กดลงไปตรงๆเลยนะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มกดปิดนะปุ่ม power นะครับ ก็จะมี ระดับแบตเตอรี่บอกอยู่นะครับ อันนี้คือ แบตเต็มนะครับ หนึ่ง สอง สาม ขีดอยู่นะ กด สองครั้งนะ ก็เป็นไฟฉายได้นะครับ กดหนึ่งครั้งก็ปิด สองครั้งก็เปิดนะครับ ส่วนรูชาร์จก็จะเป็น มินิ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็สามารถชาร์จพร้อมกันได้สองอุปกรณ์นะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ สำหรับ Power Bank DIY ราคาไม่ถึง สองร้อย บาทนะครับ ลิงก์สั่งซื้อก็สั่งซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ทั้งเคส Power Bank ถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แล้วก็ มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลแบบนี้นะครับ ไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องsuwit manasthaisongครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ครับ